สัญญากู้ยืมเงินเพื่อรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นสัญญาทางปกครองหรือไม่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องของ สัญญากู้ยืมเงินเพื่อที่จะรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นสัญญาทางปกครองหรือไม่ ซึ่ง ศาลปกครองนะครับได้มีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ สองหกสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ในสาระสำคัญเนี่ยนะครับ กรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ทำสัญญาให้สหกรณ์การเกษตรแห่งหนึ่งกู้ยืมเงินเพื่อใช้ในการรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวตามโครงการพัฒนาศูนย์กลางการผลิตเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์พืชรองรับประชาคมอาเซียน ก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับโดยสัญญาให้กู้ยืมเงินดังกล่าวเนี่ย เป็นการสนับสนุนทุนให้สหกรณ์การเกษตรเนี่ยดำเนินการรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าว อันเป็นนโยบายที่รัฐเนี่ยกำหนดไว้ การดำเนินการตามนโยบายนี้จึงเป็นการดำเนินกิจการทางปกครองและทำให้สัญญากู้ยืมเงินเนี่ยมีลักษณะเป็นสัญญาเพื่อให้การดำเนินกิจการทางปกครองบรรลุ ผลนะครับ ประกอบกับเมื่อมีข้อกำหนดในสัญญาว่าหากผู้กู้ยืมไปเนี่ยไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ผู้ให้กู้ยืม ผู้ให้กู้ยืมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาได้ทันที อันเป็นข้อกำหนดซึ่งมีลักษณะพิเศษ ที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ ดังนั้นข้อพิพาท อันเกิดจากสัญญากู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ซึ่งเป็นสัญญาประธานและสัญญาค้ำประกันหนี้ในสัญญากู้ยืมเงินซึ่งเป็นสัญญาอุปกรณ์จึงเป็นคดีพิพาทที่เกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง อันอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บสี่แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน สำหรับหลักกฎหมายและบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ย สัญญากู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ระหว่างกรมส่งเสริมสหกรณ์กับสหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปใช้ในการรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าว ตามโครงการที่เป็นนโยบายของรัฐ และเพื่อให้การดำเนินกิจการทางปกครองของรัฐเนี่ยบรรลุผล รวมทั้งยังมีข้อกำหนดในสัญญาที่ให้อำนาจฝ่ายปกครองในการกำหนดเงื่อนไขและควบคุมการปฏิบัติตามข้อสัญญา และก็ให้มีสิทธิ์เลิกสัญญาได้ฝ่ายเดียว โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยถือเป็นสัญญาที่ให้อำนาจฝ่ายปกครอง มีเอกสิทธิ์เหนือคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของสัญญาทางปกครอง ที่แตกต่างจากสัญญาทางแพ่งที่มุ่งผูกพันตนด้วยใจสมัครบนพื้นฐานแห่งความเสมอภาค สัญญาดังกล่าวเนี่ยก็จึงเป็นสัญญาทางปกครองนั่นเองนะครับ